สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับอีกหนึ่งเรียนประสบการณ์นะครับเรียน พระอาจารย์ชุมนะครับ วัดป่านยี่หรือวัดชุมประดิษฐ์นะครับ พระอาจารย์ชุมก็เป็นศิษย์สายสำนักโอโอนะครับซึ่งเป็นเรียนที่มีกระแสในตอนนี้ก็คือก็ว่าเสียแปลงเสียแปลงกระครองเรียนนี้นะครับทำไมหลอด ผมกระตุ้นมาเวลาตอนตกถล่มยิงนะครับก็เลยเป็นกระแสนะครับแต่ว่าส่วนในคนในพื้นที่ที่เขามีก็บอกว่าจะเด่นไปในทางเร็วกราดนะครับ เรื่องขับรถขับลาเรื่องฟันแทงไม่เข้านะครับพระอาจารย์ชุมวัดชุมประดิษฐ์นะครับ ท่านก็เป็นทิศซ้ายเขาอนะครับแล้วก็สนิทกับ ปอทันดิตนะครับปอทันดิตนิมนต์ไปอยู่วัดปากสะในช่วงหนึ่งเพื่อพัฒนาวัดและก็ได้ออกมาสร้าง วัดผานี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นอนุสรณ์ชาวบ้านก็เลยตั้งเป็นวัดชุมประดิษฐ์นะครับ ครับท่านก็บวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับสามเณร นะจะวัดจำเปาเนื้อแล้วก็ ครบอายุบวชก็มาบวช วัดเก้าอแล้วก็ ซึกไปช่วงหนึ่งช่วงนั้นไม่สบายนะครับ เป็นหลวงปิดแล้วก็มาบวชอีกช่วงหนึ่งก็มีพระจันทร์ทองพระจันทร์ปาน พระอาจารย์ดิษนะเป็นพระอุปัชฌาย์พระกรรมวาจานะครับแล้วก็พระอาจารย์ดิษก็นิมนต์ไปพัฒนาวัดปากสะนะครับก่อนที่จะมา สร้างวัดชุมประดิษฐ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรียนประสบการณ์นะครับเพื่อนๆที่ใดท่านใดสนใจก็ลอง ติดตามจากให้เจ้าซื้อแร่นะครับในเพจปลาเกลืองเมืองลุงทุนรวมปลาเมืองลุงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ก็นำเสนอไว้ที่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ